สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค Channel นะครับพามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของหุ้นนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ 3 ธันวาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเข้ากลุ่มไลน์นะครับเพื่อที่จะรับเลขตัวเดียวและ แนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับ เราวางแนวทางให้ตัวเดียวแล้วก็แนวทางที่ไม่ได้ลงในช่อง YouTube ด้วยนะครับโดยเฉพาะวันนี้มีหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานั้นก็ปังกันทุกวันนะครับแล้วก็รวมมาถึงฮานอยตอนเย็นๆนะครับเมื่อวานนี้ฮานอยรอบเย็น แตก3ตัวด้วยนะครับก็ยินดีกับคนที่รับอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับในช่อง YouTube แอดจะวางให้เฉพาะนิเคอิ นะครับหุ้นนิเคอิเท่านั้นรอบเช้าและก็รอบบ่ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของวันนี้นะครับเราไปดูผลของวันที่2ธันวากันนะครับเช้าออก90678บ่ายออก34517นะครับ วันที่2ธันวานะครับแอดให้6กับ0นะครับก็มาทั้งคู่เลยนะครับมารอบเช้านะครับ6และ0นะครับมาเช้า นะคะก็เจาะแตกนะครับ06เลยนะฮะ เจาะแตกเช้า06นะครับรอบบ่ายไม่มานะครับนี่นะคะ906ตรงนี้ นะครับก็แตกก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับเรามาตามกันต่อสำหรับวันนี้กับหุ้นนิเคอิสูตรเช้าบวกบ่ายประจำวันที่3ธันวาคมเลขเด่นได้แก่7และ8ครับ เจาะ2ตัว77 70 73 76 87 80 83 86นะครับ ก็เน้นไปที่80กับ76ครับ เจาะ3ตัว5 8 0 2 7 6 1 7 3ตัวสุดท้าย987ครับ ใครที่ต้องการอยากจะเข้ากลุ่ม LINE นะครับเพื่อที่จะรับเลข ตัวเดียวเน้นๆนะคะ และแนวทางที่ไม่ได้วางนะครับ ไม่ได้ลงใน YouTube นะฮะในช่อง YouTube นะครับ ก็ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนตาม ID ไลน์นี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะอ่ะก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เกี่ยวกับ Line ID นะฮะตรงนี้นะครับ มาสรุปนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ 12 นะครับ เด่น 7 กับ 8 ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เน้นไปที่ 80 76 นะฮะสำหรับ 2 ตัว 2 เม็ดนะฮะอ่ะดูซิวันนี้จะมาไหมเมื่อวานนี้มาตัวเจาะแต่ว่าตัวนี้เราไม่มาแต่วันก่อนเรามานะฮะ31 นะฮะอ่ะเม็ดเดียวนะครับ 580 ครับ ID ไลน์ตามนี้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ